ครับ หลังจากเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วก็จะปิ๊กบ้านแล้วครับ แต่ตอนนี้นี่อยู่ที่ครัวยามแลงครับ แวะซื้อลาบ <laughs> ครับ ไปเลยครับ ครับ ออกจากครัวยามแลงแล้วครับ ครับ บ้านหลวง ตอนนี้ออกจากเชียงของครับ ปิ๊กบ้านแล้วครับ บ้านใหม่ทุ่งมดนะครับ ถนนสายนี้จากเชียงของตรงไปถึงเทิง เลี้ยวซ้ายก็เชียงคำครับ เลี้ยวขวาก็เชียงรายครับ เนี่ยโน่นจากนี่ไปก็ประมาณ 40 กว่ากิโลครับ ไปถึงอำเภอเทิงครับ นี่เปิ้นกำลังสร้างถนนรถไฟครับ รางรถไฟอย่างนี้ครับ จากเด่นชัยเชียงของครับ ครับ บ้านใหม่ธาตุทอง นี่ครับ จากตรงนี้ไปด่านพรมแดน 4 กิโล ไปเชียงราย 133 กิโลครับ นี่ครับ ไฟแดงหน้านี่ครับ นี่เลี้ยวซ้ายไปกะด่านพรมแดน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 ครับเนี่ย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ด่านพรมแดน ครับ ถึงแยกนี้แล้วครับ แยกเลี้ยวขวาไปบ้านน้ำม่า ไปทัณฑสถานนั่น ไปถึงยังตี้ไหนครับ พญาเม็งรายก็ได้ครับ ไปเจียงฮายก็ได้ครับ เปิ้นฮ้องว่าสายในครับ ไปเจียงฮายสายใน แต่ตรงไปก็เจียงฮายก็ได้ครับ ไปเจียงฮาย ถ้าตรงไปนี่สี่เลนถึงเจียงฮายเลยนะครับเนี่ย เชียงของเทิง เชียงของเชียงราย ตรงไปนะครับ ถ้าไปถึงอำเภอเทิงนี่ เลี้ยวซ้ายนี่คือไปเชียงคำครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าเชียงราย ที่วังเวียงพวกนะครับเนาะ โอ้โหเนี่ย เดี๋ยว 5 นาทีอ่ะ โอ้ มันบ่ยั้งนี่ นี่ มันบ่ยั้ง อ๋อ เด็กเดินอยู่ ครับ นี่ก่ำลังใก้จะเถิงสะพานข้ามแม่น้ำอิงครับ น้ำอิงนี่ไหลมาจากอำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็ไหลลงกว้านพะเยาตี้สะพานขุนเดชนะครับ แล้วก็ไหลออกกว้าน จากกว้านพะเยามาเนี่ยครับ แล้วก็มามีสาขาอีกต่างๆ นานานะครับ มีเชียงคำนี่ น้ำหงาว น้ำแวน น้ำหยวน น้ำลาวอะครับ ไหลมาเพ่หมดเลยครับ ครับ เลี้ยวซ้ายหน้าเนี่ยครับ เชียงคำนะครับ นี่ เวียงแก่น ตั้งฟูจี้ฟ้าครับนี่ เลี้ยวซ้ายนี่ ออกบ้านหงาวก็ได้ครับ ออกภูซางเชียงคำก็ได้ครับเนี่ย เลี้ยวซ้าย นี่บ้านอะไรเนี่ย บ้าน เลยบ้านศรีดอนชัยมาแล้วครับ นี่บ้านท่าเจริญ ตำบลศรีดอนชัย ครับ อันนี้มันตองครับ มันตองนี่ตำบลเขิงแล้วครับ นี่ขากลับจากแต่เจ๊านะครับ นี่ผมกลับมาละ เสร็จธุระแล้วครับ ลงไปนี่อำเภอเทิงครับ อำเภอขุนตาลครับ อากาศเริ่มแล้วนะครับ เริ่มขุ่นมัวแล้วครับ เริ่มเผาป่ากั๋นแล้วครับเนี่ย หรือว่าจะเป๋นหมอกหนาวบ่ฮู้นะนี่ อากาศยังบ่ปลอดโปร่งเต้าใดครับ อันนี้ก็บ้านม่วงซูม ตำบลเขิงนะครับ เกาะก๋างถนนนี่ก็สวยงามครับ ดอกเฟื่องฟ้าเต็มไปหมดแล้วครับเนี่ย ยังมีเสียงเพลงประกอบนะครับ ว่า ผิดลิขสิทธิ์ครับ ผมถูกต้อง และเรื่องลิขสิทธิ์ที่ผมก็ศึกษามาพ่องครับ ที่เขาแจ้งมานี่คือเขาบ่จะแจ้งดำเนินคดีอย่างสักอย่างนะครับ ถ้าเขามีรายได้แล้วเขาจะแจ้งมาเขาขอแบ่งรายได้ของเขาครับ 50% ครับ คือว่าสมมติว่าเขามีรายได้ เดือนหมื่นมันก็ไป 5,000 นะครับ นี่ครับลิขสิทธิ์ แต่เขาก็เตือนมาตลอดว่าเพลงนี้ เป็นลิขสิทธิ์ของไผของไผแต่เขาบอกว่าอย่างครับ เปิดได้ครับ แต่ว่ามาแน่อนาคตหน้าเขา มีรายได้แล้วเขาจะมาแบ่ง 50% ครับ ผมเลยบ่แน่ใจ เลยเอาเสียงสดๆดีกว่าครับ เพราะว่าเสียงนี่มันรออยู่แล้วครับเสียงจากเฒ่า เสียงหล่อ เสียงหล่อ เสียงหวาน รูปนี่รูปร่างนี่ทรมานใจสาว <laughs> ย้อนแสงน้อยครับเนาะ ภาพวิดีโอบ่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ นี่ใกล้ถึงบ้านศรีล้านนาแล้วครับ แต่ก่อนนี่ชื่อบ้านป้อพุทธ เดี๋ยวนี้เป็นชื่อใหม่แล้วครับเป็นศรีล้านนา ตำบลครึ่ง ตำบลมีครึ่งเดียวนะครับ นี่สี่เลนนี่ถึงกรุงเทพแล้วนะครับนี่